ขอบคุณครับ นี่ตา ถ้าคุณลุงกับคุณป้าไม่มาช่วยไว้นะผมว่าป่านเนี้ย
วอ เลิกบ่นได้แล้วค่ะ เขาก็หนีไปแล้วเขาไม่กลับมาแล้วล่ะค่ะ
ตารู้ได้ไงครับ ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าอย่าเอาพวกมันเข้ามาในบ้านตาก็ไม่เชื่อผม
เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ช่างมันเถอะค่ะ ทีวอล่ะคะ เอาตัวเองไปเสี่ยงขนาดนั้นน่ะ ดูสิ มันเป็นอะไรก็ดีแค่ไหนแล้วเนี่ย
แต่จะว่าไปผมก็เกือบแย่เหมือนกันนะ ผมเห็นอาจารย์คงมันเป่าอะไรใส่ผมด้วย แต่ก็เหมือนมีอะไรมาบังผมไว้
เก่งนักนะมึง
หรือจะเป็นหลวงพ่อที่ช่วยวอไว้
ก็อาจจะใช่นะครับ หลวงพ่อท่านมีเมตตากับผมมาก แต่ทำอะไรก็ยังอุตส่าห์ตามมาคุ้มครอง
วอกับท่านคงมีวาสนาต่อกันนะคะ
ไม่รู้สิครับ ผมว่าหลังๆเนี่ย ท่านดูจะมีเมตตากับผมเป็นพิเศษนะ
ก็วอชอบหาเรื่องนี่คะ ท่านก็เลยต้องมาช่วยวอไง
เปล่านะไม่ได้หาเรื่องเลย โอ๊ย เจ็บแผลมากเลยตาผมว่าผมกินข้าวเองไม่ได้แล้วล่ะเนี่ย โอ้ยดูดิ
เหรอคะ
ใช่เจ็บมากเลยเนี่ยเจ็บโอ้โอ้
มาเดี๋ยวป้อนให้
โอ้ โอ้ยโดนแผลเจ็บ
ทำตัวเป็นเด็กๆไม่ได้
ว่าดี ว่าดี
โอเคโอเค
ๆคำนี้อร่อยมากเลย
ค่ะทานเยอะๆนะคะ
ตาทานกุ้งบ้าง
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป